วันนี้บรรยากาศท้องทุ่งนาวัดโป่งชัย ต้นข้าวกำลังเริ่ม เติบโตขึ้น จากดินแห้งแล้งกลายเป็นดินสีเขียวขึ้นมาแล้ว บวกกับ ต้นไม้ต่างๆในวัดก็เริ่มเขียวไปเหมือนกัน ต้นหญ้าก็ขึ้นมาด้วย วันนี้ก็ได้ ให้เด็กๆนักเรียนวันหยุด นักเรียนมัธยม วันหยุดได้มาช่วยงานวัด ถอนหญ้าเอาหญ้า เก็บทำความสะอาดวัด เป็นการ ช่วยสร้าง คุณงามความดีสร้างคุณประโยชน์แก่พุทธสถานวัดโป่งชัย หลวงปู่ก็มีสินน้ำใจให้เป็นค่าขนมค่าอาหาร ค่า ทุนการศึกษาไปโรงเรียนค่าน้ำมันรถ เพื่อเป็นการ เอื้อเฟื้อแก่เด็กๆที่ วันหยุดได้มาช่วยงานการกุศล อนาคตก็จะเป็นเด็กที่ดีของชาติต่อไป ซึ่งคุณงามความดีนั้น เริ่มทำไว้ฝึกไว้ตั้งแต่เป็นเล็กเป็นเด็กเล็ก ก็จะติดฝัง อยู่ในจิตสำนึกของเด็กๆตลอดไป ก็ขอให้เด็กๆทุกคนจงตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีงานไหนที่เป็นประโยชน์เป็นงานที่เป็นจิตอาสาก็ ร่วมด้วยช่วยกันเพราะ ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ของใครรุ่นปู่รุ่นย่าถ้าวันหนึ่งก็ต้องล้มหายตายจากไป อนาคตพวกเราที่เป็นเด็กๆก็เจริญเติบโตขึ้นมาดูแลต่อไป วันนี้หลวงปู่ก็ได้รับ ให้เด็กๆพวกนี้มารับใช้ หลวงปู่ก็มีน้ำใจให้เป็นค่าขนมนมเนยค่า น้ำมันรถไปโรงเรียน ก็ขอให้เด็กๆทุกคนถ้าวันหยุดก็เข้ามาหาหลวงปู่หลวงปู่ก็จะมีงานให้ทำ ไปเรื่อยๆ เพื่อช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน สร้างคุณงามความดีไว้กับพุทธสถาน เป็นอนาคตของ ชนรุ่นหลังต่อไปก็ขออนุโมทนาสาธุขอ คุณงามความดีที่เด็กๆที่มีต่อ พุทธสถานแห่งนี้จงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ เจริญเติบโตเติบใหญ่ไปเป็นผู้ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมต่อไปขออนุโมทนาสาธุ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 เหมียวเหมียวก็มาช่วยกันแล้วเหมียวเหมียวแล้วเหมียวเหมียวเจ้าสีหนุ่มมา ครับเจ้าเหมียวเหมียวก็มาออดอ้อนตามหลวงปู่มาเหมือนกัน ปู่ก็กำลังมาดูเด็กๆเขาทำงานกันเนาะ เจ้าเหมียวก็มาอ้อนหลวงปู่ด้วย จะช่วยถอนหญ้าเหรอคะ ช่วยถอนหญ้าเหรอครับ เด็กๆเจ้าเหมียวเหมียว เด็กชายโชคดี โชคดีมาหาหลวงปู่แล้ว วิ่งไปเลยกับพี่เหรอ วิ่งไปวิ่งไป เจ้าวุ้นอ่อน เจ้าวุ้นอ่อนนี่เป็นเพื่อนกับ <laughs> อ่อนกับสาวพุ่มพวงจริงๆไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยนะโอ้เพื่อนรักกันแท้ เพื่อนแท้รักกัน พุ่มพวงก็เสริมสวยตลอดเลยนะ เสริมสวยตลอดเลยนะโอ้ยเสริมสวยดีจัง
เอาแค่หนึ่งหรอก